สวัสดีค่ะทุกคน โมหิวก็กิน อี พี นี้โมทำสุกี้โรค่ะ แล้วก็โมก็ตำพริกด้วยค่ะ น้ำจิ้มสุกี้ ผสมเข้าไปเลยทุกคน เพิ่มความแซ่บผสม ผสมให้เข้ากันเลยนะทุกคน สีสัน ชิมก่อน อืม อร่อยมาก เผ็ดมาก สุกี้โรลนี้นะคะทุกคน โมก็ใช้ผักกาดขาวนะคะ แล้วก็หมูเด้ง หมูสับ แล้วก็มีขึ้นช่ายด้วย พวกส่วนผสม แล้วก็เครื่องปรุงโมจะเอาไว้ที่คำอธิบายด้านล่างนะคะ เรามากินกันเลยทุกคน โมหิวมาก นี่คือข้าวเช้า แล้วก็ข้าวเที่ยงในเวลาเดียวกัน โมว่าโมล่าอะไรดีกว่า อาจจะมีเสียงแทรกนิดนึงนะทุกคน เสียงมาจากด้านนอก เพื่อนบ้านเด็กน้อย ข้างบ้านอะว้าว ใส่หมดเลยว้าวน่าอร่อยมาก นี่โมก็ทำครั้งแรกนะคะ นี่คือการทำสุกี้โรลครั้งแรกของโมอืมอร่อยมากเอออย่างหนึ่งโมใส่ไข่ด้วยนะทุกคน ลืมบอกไป แล้วก็ถ้าทุกคนมีวุ้นเส้นก็ใส่วุ้นเส้นนะแต่แต่ว่าโมลืมใส่วุ้นเส้นอะ โมเตรียมไว้แล้วแต่ว่าโมลืม อะไรมาก คำนี้คำใหญ่ๆเลย อืม พริกเน้นๆ อร่อย อร่อยมาก อืม อุ้ย ดูพริก กินยังไงเนี่ย อืม มันฟินมาก มันแซ่บมากทุกคน ถ้าทุกคน ชอบใส่เห็ดทุกคนก็ใส่เห็ดได้นะ กินยังไงเนี่ย อร่อยมาก เป็นการทำครั้งแรกที่อร่อยมากทุกคน เผ็ดมาก ทำเป็นคำๆแบบนี้กินง่ายมากทุกคน คำโตๆชิ้นใหญ่ๆ เดี๋ยวให้ทุกคนดูด้านในนะ เห็นไหมอ่ะ ใส่เน้นๆ คำสุดท้ายแล้ว เผ็ดมาก อร่อยด้วย คำโตๆ คำใหญ่ๆ คำสุดท้ายทุกคน ของคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวส่วนผสม เครื่องปรุง อะไรพวกนี้ แต่ว่าโมจะไม่ได้บอกสัดส่วนนะคะ เพราะว่าโมใช้วิธีกะเอา นะคะโมจะบอกส่วนผสมเครื่องปรุงไว้ที่ช่องอธิบายนะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้นะ นะคะ คำสุดท้ายของคลิปนี้ เผ็ดมาก ทำใจก่อน เหงื่อแตกเลยทุกคน มา เผ็ด เผ็ดแต่อร่อยอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ โมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ คลิปนี้โมอิ่มแล้ว และอร่อยมากด้วย อย่างที่บอกไปค่ะ ส่วนผสมและเครื่องปรุงโมจะเอาไว้ในช่องอธิบายนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และช่อง Hiw gor kin by Mo ไว้ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของโมนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ